สวัสดีค่ะ JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด 2 งานกว่าเลยค่ะทุกท่าน พร้อมกับบ้านพักวิวภูเขาเลยนะคะ โอบล้อมด้วยวิวภูเขาค่ะ บรรยากาศดีๆ เป็นธรรมชาตินะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แต่ว่าอยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ 2 ด้านเลยค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ เอกสารนะคะ ตอนนี้เป็นของภทบ5อยู่นะคะกำลังจะออกโฉนดเปลี่ยนชื่อได้ มีบ้านเลขที่ มีน้ำ มีไฟครบนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ราคา 550,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 2 งานกว่านะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงสามารถโทรคุยสอบถามกันได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ ติดต่อโดยตรงได้เลยตามช่องทางการติดต่อที่แอดใส่ไว้ให้ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับเวลานี้ทางเราต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ